มา มาปรุงแก้วกันครับพี่น้องครับมา เผ็ดขนาด ชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวครัวข้าวคั่ว ใส่เบิด เดี๋ยวนะคนก่อน
แอลลี่แบ่งวอยซ์ให้ แต่เรา
น้ำปลา
แต่ Voice หล่อของมี
เหนียวเหนียวก็ละ
คือความจริง
อ๋อ
Voice Creamy Butter อร่อย
ดี
แบ่งไม่ได้
อืมพอดีผมใส่ก่อน ดีแท้ดีแท้ อืมคัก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  คักเลยมันเนี่ย เพียเพีย ผมสิดมมันกันแต่ว่าเพียดีดีพี่น้อง เพียเพิ่นนี่ เพียแถวนี้นี่เพียแท้ บ่เหม็นน่ะ หืม ปาดมึง บอกได้คำเดียว บอกได้คำเดียว ผมสิจุ๊เสือร้องให้นะครับพี่น้อง เอาแรกผมก็เฮ็ดแจ่วก่อน บ่ขมปานใด เขามีตัวซอย
แล้วก็ยารีดร้อนนะ รีดเฮ้ยเฮียน้ำใกล้หมดหลอดใส่เหล้าเลย
ขมขม
มันมาเมานะ
ผัก ย้วย
แอลกอฮอล์มันระเหย
ผัก บ่ต้องมาบ่หลาย
ลงไปหน่อยเดียว
ปาด คุณเอเล่พี่น้อง อืม นะ เสือห้องไห้แข็งเกเรพี่น้องแข็งคักเนี่ย บ้านเพิ่นบ่ค่อยกินเด้อพี่น้องอ๋อแก้วลงกัน ปาด อือ เดี๋ยวจะเอาไปเบิร์นสักหน่อย เดี๋ยวสิซีมก่อนอันดับแรก อือหือ หืม เหรออ๋อ อืม อืม ขาดอย่างเดียววะ ขาดแนวแก้ข้าว ขาดแนวแก้ข้าว
ขาดแล้วนะ
แนวแก้ข้าว งามคักพี่น้อง นี่อย่าไปย่างอ่ะ อุ้ยเนื้อเพิ่นนะ โอ้ปาด เดี๋ยว เฮ้อเบิ้งพี่น้อง ปาด เจ้าคิดเบิ้งเอา มาเอา
คุณจะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอืใหม่ๆ
อ ม
และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ Grammy Gold ได้ก่อนใครที่
อืม
YouTube Channel จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official กดเลย
โปรดหยุดเล่นเกมยิงแบบเด็กเล่นอื่นๆ มาที่ Arena Breakout เพื่อสัมผัสอาวุธแบบสมจริงดูสิ นี่คือระบบทำปืนที่สามารถปรับแต่งได้สูงชิ้นส่วนลูกเลื่อนกว่า
จากนี่
อืม
แปดร้อยชิ้น และกระสุนที่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย คุณสามารถสร้างอาวุธ Arena ของตัวเองเพื่อเข้าสู่การต่อสู้ของจริง
อีกเยอะ
ต่อสู้ได้อย่างอิสระ
ไอ้
คนจริงต้องเล่น Arena Breakout แล้ว
โอ้โถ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 
ไอ้คนเนี่ย แต่
อืม
แม่นแต่ถ้าก็เลยรอ
ฝากเด้อพี่น้อง เผ็ดแก้ว
ก็เลยรอก็มี
จุ เจ้าห้องไห้เรียบร้อย ฝากติดตามนะมั้งครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ